ZTV.
จีพีไอ มอเตอร์สปอร์ต จับมือ Honda มอบแชมป์ประจำปี Honda City Hatchback One Make Race 2022 อย่างทรงเกียรติภายในงาน Honda City Hatchback One Make Race Champion Award 2022 หลังกรำศึกกันมา 4 สนามตลอดทั้งปี รวมทั้งสิ้น 8 race ก็ได้ผู้ครองบัลลังก์แชมป์ประจำปีในแต่ละรุ่นอย่างเป็นทางการ รางวัลแห่งความสำเร็จนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนเดินหน้าสร้างความสำเร็จต่อไปในอนาคต
ปีที่2เนี่ยคือเราได้วิ่งครบ 4 สนามตามที่เราได้กำหนดไว้ นักแข่งทุกคนก็คุ้นเคย คุ้นชินกับรถมากขึ้น ก็แข่งกันสนุกสนานเป็นที่พอใจกับนักแข่งด้วยและกับผู้ชมด้วยนะครับ ในที่สุดก็เราก็ได้แชมป์ของปีนี้มา ก็แสดงความยินดีด้วยครับ ปีหน้าก็จะมีทั้ง Honda City นะครับแล้วก็ Honda Civic ก็ขอฝากให้ติดตามได้นะครับ ตามช่องทางต่างๆนะครับ
จีพีไอ มอเตอร์สปอร์ต พร้อมเดินหน้าจับมือกับรถยนต์ Honda และผู้สนับสนุนสานต่อความท้าทายในวงการมอเตอร์สปอร์ต เพื่อขับเคลื่อนให้ Honda One Make Race เป็นการแข่งขันมอเตอร์สปอร์ตระดับคุณภาพของประเทศ และเสิร์ฟความมันให้กับแฟนความเร็วชาวไทยอย่างเต็มรูปแบบติดตามความมันได้ใหม่ในปีหน้า ห้ามพลาดนะคะ